ทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับ เอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับ คลิปนี้นะเก็บตกนิดๆหน่อยๆนะฮะหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้บ๊วยอย่างพลีมัธนะฮะบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษบ๊วยติดคออีกแล้วนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจอดป้ายแค่รอบที่สี่หรือว่ารอบสามสิบสองทีมสุดท้ายอ่ะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ลุ้นกันต่อยังเหลือให้ลุ้นอีกสามรายการก็ดีใจกับทางด้านพลีมัธด้วยนะครับผู้ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานพลีมัธเนี่ยเล่นเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบลิเวอร์พูลเลยก็เหมาะสมกับการที่จะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดค่อยมาพูดคุยกันนะครับก็ทำให้รอบที่สี่เนี่ยมีทีมใหญ่ที่ตกรอบเนี่ยไปอีกสามทีมนะฮะเชลซีแพ้ไบรตันแต่อันนี้ก็อาจสามารถเกิดขึ้นได้นะทีมอย่างสเปอร์นี่ก็ตามคาดนะฮะบุกไปแพ้แอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนี่ก็ตกรอบส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยพลิกล็อกที่สุดแล้วนะครับพลีมัธก็คือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพในรอบที่สี่ทำให้ฤดูกาลนี้จอดป้ายแค่รอบสี่ปีที่แล้วนี่เราไปแพ้แมนยูเนี่ยแพ้รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยการที่มีโอกาสลุ้นสี่แชมป์ลุ้นสี่รายการก็ปลิวไปหนึ่งละเพราะฉะนั้นเหลืออีกสามรายการนะครับพรีเมียร์ลีกนำจ่าฝูงคาราบาวครับก็เข้ารอบชิงชนะเลิศนะส่วนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดเกมนิดๆหน่อยๆนะฮะแฟนบอลลิเวอร์พูลใครที่เข้ามารับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กัน เป็นทัศนะนะฮะเป็นมุมมองของตัวผมเองนะครับหลังเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อิงใครเป็นพิเศษนะครับจากการได้ดูแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมได้พากเต็มๆด้วยได้เห็นแทบจะทุกอย่างของเกมเมื่อคืนนี้เลยนะครับตั้งแต่การจัดตัวนะฮะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยถกเถียงกันเยอะว่าจัดตัวผิดพลาดไหมนะติดประมาทหรือเปล่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผิดคาดนะครับไม่ได้ติดประมาทเพราะว่าลิเวอร์พูลเวลาเล่นฟุตบอลคาราบาวคัพหรือ เอฟ เอ คัพในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นทรงนี้อยู่แล้วนะครับตัวหลักผสมตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งนะครับแล้วเมื่อวานน่ะ line up ออกมาสิบเอ็ดตัวจริงผมค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะมีจุดหนึ่งเดี๋ยวมาว่ากันนะครับประตูก็ใช้เคเลเฮอร์แบ็คขวาโจโกเมสนะครับหายเจ็บกลับมานัดนี้เล่นได้สิบเอ็ดนาทีนะฮะมีปัญหาการบาดเจ็บต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะฮะแบ็คซ้ายซิมิคาร์คู่เซนเตอร์เจเรลควอนซ่ากับวัตารุเอนโดคู่นี้ก็เคยเล่นด้วยกันมาแล้วนะฮะก็ทั้งเอนโดทั้งควอนซ่าก็เคยเล่นเซนเตอร์แบ็คคู่กลางใช้เจ้าหนุ่ยเอนจูนี่เล่นกับทางด้านแมคโคเนลนี่คือจุดที่ผมมองว่านะครับจุดที่เราเนี่ยเสียเปรียบทางด้านพลีมัธแบบเต็มๆนะครับส่วนเกมรุกก็ตามคาดนะฮาวิเอเลียสยืนเป็นตัว playmaker นะฮะขวาเฟเดริโกเคียซ่าซ้ายเป็นทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตหน้าเป้าใช้ดิโอโกโชต้านะครับส่วนพลีมัธก็จัดตามสไตล์ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยนัดที่แล้วคนที่ยิงประตูชัยอย่างทางด้านไรอันฮาร์ดี้เนี่ยเป็นตัวสำรอง เขาลงมาเป็นตัวสำรองแล้วยิงสองประตูในเกมที่ชนะเวสต์บอมไปสองประตูต่อหนึ่งวันนี้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยนะครับ ส่วนสิ่งหนึ่งที่ ผมก็เลยจะบอกว่าอาร์เนอร์สล็อตอาจจะไม่รู้ว่าไปพะวงเกมกลางสัปดาห์หรือเปล่าหรือจะมองว่าประเมินคู่ต่อสู้ผิดพลาดประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปหรือจัดตัวติดประมาทแบบนี้ก็มองได้ตัวจริงคู่กลางเอนจูนี่กับแมคคอนเนลมันเป็นดาวรุ่งทั้งคู่นะครับถ้าไปเล่นกับพวกลีกทูเยาวชนด้วยกันเนี่ยอันนี้สู้ได้แต่พอมาเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่งพลีมัธวันนี้ใช้การไล่บี้ใช้พละกำลังในการสู้กับเราทำให้กลางของเราเนี่ยเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับเก็บบอลไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยนะครับตรงกลางนี่คือจุดที่อ่าลิเวอร์พูลเองค่อนข้างจะเสียเปรียบส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเองกับการ line up ออกมาผมค่อนข้างแปลกใจตรงที่ตัวสำรองเนี่ยมีตัว senior มีแค่ดาร์วินนูนเยสนะครับแล้วก็ทางด้านอาเคอร์ติสโจนนะครับนอกนั้นเป็นดาวรุ่งหมดเลย ส่งลงมาก็แทบจะไม่ได้มีผลอะไรครับโดเฮอร์ตี้แล้วก็เจ้าหนูมาบาย่านะครับที่ลงมาแทนโจโกเมสนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยล่าสุดผมเห็นข่าวแล้วว่าเอ๊ะแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายท่านทำไมไม่ส่งเคอร์ติสโจนลงมาก็ทราบมาว่านะฮะเขามีปัญหาการบาดเจ็บหลังจากการซ้อมยังยังไม่หายดีอาร์เนอร์สล็อตก็เลยไม่เสี่ยงใช้ อ่าทางด้านเคอร์ติสโจน ลงเล่นในเกมนี้นะครับส่วนรูปเกมโดยรวมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเปอร์เซ็นต์กลางของบอลดูดีกว่าโอกาสยิงเยอะกว่าแต่ไม่ไม่มากนะครับเปอร์เซ็นต์ของบอลประมาณเจ็ดสิบห้านะลิเวอร์พูลส่วนพลีมัธเจ้าบ้านเนี่ยยี่สิบห้าโอกาสยิงลิเวอร์พูลสิบสี่ครั้งตรงกรอบสี่นะครับส่วนทางด้านพลีมัธมีโอกาสยิงสิบครั้งตรงกรอบสองแต่ว่าผลเนี่ยมันเป็นฝั่งเจ้าบ้านพลีมัธที่เก็บชัยชนะได้จริงๆวันนี้พลีมัธก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็สู้กับลิเวอร์พูลได้ดีเพียงว่าพลีมัธวันนี้ต้องชมกุนซือเลยนะครับวางแผนมาดีมากลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรุกมิติเนี่ยน้อยมากนะริมเส้นสองฝั่งทั้งหลุยส์ดิอาร์ตทั้งเฟเดริโกเกียซ่าไปไม่เป็นเลยนะครับก็ต้องชมไม่พลีมัธไม่ต้องคิดเยอะฮะลิเวอร์พูลจุดเด่นในในทีมชุดนี้คือริมเส้นใช่ไหมปิดแม่งหมดเลยสองตัวสามตัวดีอาร์ตก็ไปไม่ได้นะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลื้อยไปนิดหน่อยก็ติด ส่วนเคียซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะเกมนี้เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับก็โอ้โหเลี้ยงกินตัวแทบไม่ได้เลยจับบอลแรกก็ไม่ดีอาจจะด้วยฟุตบอลอังกฤษที่มันเข้าบอลกันค่อนข้างเร็วนะครับถึงแม้ว่าในช่วงท้ายๆในช่วงครึ่งหลังจะมีการสลับสับเปลี่ยนให้เคียซ่ามายืนซ้ายแล้วก็ให้หลุยส์ดิอาร์ตไปยืนขวาแล้วก็ดาวินลงมาก็ ยกระดับทีมไม่ได้เป็นตัวเปลี่ยนเกมไม่ได้แล้วก็จังหวะจุดโทษก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ เอาจริงๆคาเวเลียสก็ไม่ควรจะออกมาแก้ข่าวหรอกนะครับลูกนี้มันแฮนด์บอลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับการขึ้น เล่นลูกกลางอากาศแบบนี้แล้วแขนกลางเป็นหุ่นไล่กามันก็ตามกฎกรรมตามกติกาก็เป็นลูกโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็รวมไปถึงจังหวะยิงของไรอันฮาร์ดี้ยิงค่อนข้างดีนะฮะยิงไปคนละทางกับกวินเคเลเฮอร์นะครับทำให้ลิเวอร์พูลจอดป้ายแค่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับอ่ะลุ้นกันต่อนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย จัดตัวลำบากนะครับก็อาจหนึ่งพะวงกับอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วยไม่อยากจะให้ตัวหลักอาจเจ็บเยอะแล้วสองเกมในช่วงวันพุธเนี่ยมันมีเกมสำคัญมีเกมนัดตกค้างกับการที่จะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับก็เป็นนัดสำคัญในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าจุดหนึ่งที่อาร์เนอร์สล็อตก็คงจะได้รับโจทย์ได้รับการบ้านไปอย่างที่คือฟุตบอลอังกฤษไม่มีอะไรง่ายครับถึงแม้ว่าคุณจะเจอทีมบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนชิพอังกฤษชื่อชั้นห่างกันมากแล้ววิธีการเล่นในแต่ละวันไม่ห่างนะครับวันนี้ไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยพรีมัสสู้กับลิเวอร์พูลด้วยฟุตบอลอ่าสไตล์สไตล์ของเขาเลยฮะสู้ไม่ได้ก็ตั้งรับต่ำๆเน้น ริมเส้นปิดให้หมดลิเวอร์พูลก็เจาะไม่เข้าบอล cross มาก็ไม่ผ่านนะครับเพราะว่าสามเซนเตอร์แบ็กของพรีมัสยืนกันค่อนข้างแน่นตรงกลางอันนี้คือจุดบอดของเราเลยลิเวอร์พูลเนี่ยมันเคาะบอลไม่ได้ต่อบอลไม่ได้ก็เลยทำให้พรีมัสเล่นสบายนะฮะต่อให้เราครองบอลได้เสร็จปุ๊บเข้ามาไล่ press เราเราแกะ press เขาไม่ได้ นะเพราะออกบอลแป๊บเดียวก็เสียออกบอลแป๊บเดียวก็เสียแล้วเรื่องพละกำลังเรื่องสภาพร่างกายของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยคือเด็กๆขึ้นมาถ้าเด็กๆบางคนเล่นกับพวกโซบอสไลแม็กกากาเฟนแบกโมซาร่ากักโปมันยังพอเนียนมันยังพอเล่นได้แต่ว่าเอาเด็กลงเลยเนี่ยมันชื่อชั้นกระดูกเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรอ่ะเอาง่ายๆว่าระดับ senior อย่างเคียซ่าอย่างทางด้านหลุยส์ดีอาร์ตหรือแม้แต่กระทั่งฮาเวเลียสเนี่ยวันนี้แบกทีมไม่ได้ครับพยายามจะเป็นทุกอย่างของทีมแต่ว่ามันทำไม่ได้อ่ะพอเล่นกับชุดใหญ่มันก็ดูเนียนตาเล่นกับโมซาร่าเล่นกับแม็กกากาเฟนแบกเฟอร์จิลฟันไดพวกนี้มันเล่นได้เพราะว่าคลาสบอลเนี่ยโดยรวมมันดีกว่าแต่พอมาเป็นตัวแบกทีมเองมาเป็นตัวปั้นเกมตัว playmaker ตัวทำทีมเองมันทำไม่ได้ฮะเพราะว่าเจอฟุตบอลสไตล์ดุดันอย่างพรีมัสเล่นเข้าไปนี่ก็ถือว่าลิเวอร์พูลเองก็ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรฮะบนตามธรรมดานะฟุตบอลแพ้ก็อาจจะรู้สึกเซ็งๆอาจจะรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายฮะลุยกันต่อปีหน้าว่ากันใหม่ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเองเป้าหมายที่มันใกล้เคียงสุดก็คือฟุตบอลคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศนะครับที่จะเล่นกันในวันที่สิบหกมีนาคมแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์วันพุธถ้าเราบุกไปชนะเอเวอร์ตันนะครับจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยหนีอาร์เซนอลเป็นเก้าแต้มถ้าเสมอจะหนีเจ็ดแต่ถ้าแพ้ความห่างก็จะยังอยู่หกเหมือนเดิมอ่ะแต่ก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองพักตัวหลักเต็มๆก็ สล็อตประมาทนิดนึงนะประเมินคู่แข่งพลาดด้วยติดประมาทนิดนึงอ่ะแต่ผมก็รู้สึกเสียดายอ่ะมันโอ้โหถ้ามันตกรอบด้วยการเออบุกไปแพ้ ทีมอย่าง เซาท์แฮมป์ตันทีมอย่างไบรตันทีมอย่างเวสต์แฮมมันยังโอเคแต่นี่เราไปแพ้ทีมบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอล เอฟ เอ ครับนี่คือมนต์เสน่ห์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ของแท้เลยครับอ่ะก็ยินดีกับแฟนบอลพรีมัสแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ move on เดินหน้าต่อไปลุยกันต่อนะครับยังเหลืออีกสามถ้วยให้เราได้ลุ้นชื่อว่าวันนี้จะชื่อว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีแชมป์ติดไม้ติดมือแน่จะ ใบหนึ่งหรือจะสองใบหรือจะ triple แชมป์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่เราเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ